สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโป๊ตอยู่ในสภาพต้องเอาผ้าห่มมาห่อไว้ด้วย แดดไม่ออกเลยนะคะ วันนี้ตอนนี้เนี่ยบ่าย 2 โมงแล้วนะคะ แดดไม่มีเลย อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เป็นผลของมรสุมที่ผ่านมานะคะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาทำให้อากาศแปรปรวนอยู่นะคะ โป๊จะมาคุยกับทุกคนนะคะ ที่เพิ่งจะเริ่มหาสามีนะคะ เราจะไม่พูดถึงแฟนเลยเราหาสามีเลยละกันนะ คนที่เข้ามาปรึกษาสอบถามโบ๊ทเนี่ยนะรวมถึงคนที่อยากจะให้โบ๊ทหาให้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงอายุระหว่าง 50 เป็นต้นไป 40 มีบ้างนะ ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอายุมากกว่าโบ๊ทอะ50 กว่า 60 อย่างเงี้ยนะคะโบ๊ทไม่รับหาให้ใครนะคะ ไม่รับหาให้ใคร โดยความตั้งใจแล้วเนี่ยไม่ทำให้แต่ตั้งใจช่วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาการช่วยกันคิดแนะนำนะคะ คุณไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง คุณทำก่อนนะคะ คุณเข้าไปสมัครเว็บก่อน คุณจะใช้เว็บอะไรก็ได้ ถ้าโบ๊ทได้เข้าไปดู แล้วโบ๊ทก็จะพยายามทำความเข้าใจกับเว็บ และจะช่วยคุณอีกทีนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะคาดหวังว่าโบ๊ทจะรู้ไม่รู้นะ จะรู้ทั้งหมดไม่มีนะคะ สิ่งที่โบ๊ทจะช่วยได้คือภาษาอังกฤษนะคะ ช่วยได้ในเรื่องของภาษาอังกฤษ คุณคุยกับผู้ชายแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่มั่นใจว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่เขาบอกคุณหรือเปล่า อันเนี้ยเอาข้อมูลมาสอบถามปรึกษากัน คุณไม่เข้าใจว่าเขาบอกมาอย่างหนึ่งแล้วเขาหมายถึงอะไรกันแน่อย่างเงี้ย ก็มาปรึกษากัน คุณไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเขาดี อันเนี้ยก็มาปรึกษากันได้นะคะ อันนี้ยินดีนะคะ ใครที่อยากให้โบ๊ททำให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ซึ่งโบ๊ทไม่รับปากว่าตอนจบจะเป็นยังไง คุณอาจจะได้ผู้ชาย หรือคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลย หรือคุณอาจจะได้แล้วดีหรือไม่ดีไม่รู้นะคะโบ๊ทได้เปลี่ยนบนหัวช่องเอาไว้แล้วนะคะว่าไม่หาให้ใคร แต่ถ้าคุณจ่าย 100,000 บาทนะคะ ที่โบ๊ทเรียกแพงๆเพราะว่าโบ๊ทไม่อยากทำไง แต่ถ้าคุณบ้าจี้แล้วคุณจ่ายให้ ถ้าคุณมีเงินจ่ายอ่ะ คุณบ้าจี้จ่ายโบ๊ทก็บ้าจี้ทำให้จริงๆ แต่อย่างที่บอกไง ไม่รับประกันอะไรเลยนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ หรือได้แล้วจะดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ แต่จะช่วยทำให้กลั่นกรองให้นะคะ เท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่าเห็นแก่เงินไง เห็นแก่เงิน คุณก็บ้าจี้จ่ายเงินมาแล้วโอ๊ตก็เห็นแก่เงินนะคะ พอคุณเข้าไปสมัครในเว็บแล้วเนี่ยคุณก็กรอกข้อมูลไปคนที่ไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษคุณก็ต้องพยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้รู้ขึ้นมาจะรู้น้อยรู้มากก็ให้มันรู้อ่ะเพราะ คุณตัดสินใจจะมีผู้ชายที่เขาไม่ได้เป็นคนไทยพูดภาษาเดียวกับคุณแล้วเนี่ยคนชาติอื่นอ่ะคุณต้องไปเรียนรู้ภาษาเขา อีกทีนึงตอนที่คุณจะต้องย้ายไปอยู่กับเขาแต่ถ้าคุณไม่ต้องไปอยู่กับเขาอ่ะคุณรู้แค่ภาษาอังกฤษก็มีชีวิตได้ถ้าเรายังอยู่ประเทศเรานะเราแค่รู้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารกับผู้ชายคนเดียวแค่นั้นก็ได้แล้วนะแต่ถ้าคุณต้องไปอยู่กับเขาในประเทศเขาซึ่งเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอันนี้คุณต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะพอคุณเข้าไปสมัครในเว็บแล้วเนี่ยคุณก็กรอกแล้วคุณก็ต้องดูว่า ข้อมูลตรงไหนที่เว็บเขากำหนดว่าต้องใส่คุณก็ใส่ข้อมูลไหนที่เว็บไม่ได้กำหนดคุณไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้ ในรายละเอียดของตัวคุณเอง กับรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ชาย คุณไม่ต้องใส่เยอะก็ได้หรือถ้าคุณอยากใส่เยอะคุณก็ใส่ไปแต่ถ้าคุณไม่อยากใส่เยอะคุณก็ไม่ต้องใส่เยอะในวิธีในแบบของโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตก็ไม่ใส่เยอะนะโอ๊ตเน้นการพูดคุยทำความรู้จักกันมากกว่าตัวอักษรอะตัวหนังสืออะที่ใส่ไว้อะเขียนอะไรก็ได้ไง เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาเขียนไปอะมีความเป็นจริงเท็จแค่ไหนไงใครที่เขาเขียนแล้วเขามีความเป็นจริงก็ดีไงเราก็อ่านแล้วเราก็รับรู้ไว้ไงแต่ถ้าใครที่เขาเขียนแล้วไม่ได้มีความเป็นจริงเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนจริงใจแต่เขาเขียนไว้เพื่อให้คนที่เข้ามาเห็นชอบไงแล้วก็หลงกลไงคุณที่เพิ่งจะเริ่มเล่นก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเล่นค่อยๆอ่านคือที่สำคัญเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษคุณก็ต้องหัดใช้ภาษาอังกฤษเพราะเห็นบางคนน่ะเขาใช้เว็บไทยคิวปิดนะมันเป็นเว็บของไทยต่างชาติก็หาสาวไทยสาวไทยก็ไปหาต่างชาติในนั้นแล้วในเว็บก็จะมีภาษาให้เราเลือกใช่ไหมล่ะแล้วคุณก็เลือกใช้ภาษาไทยอย่างเงี้ยแล้วฝรั่งเขาก็จะใช้ภาษาไทยในการคุยกันเป็นใช้เว็บแปลใช้โปรแกรมแปลก็ว่ากันไปนะอย่างเราเราก็ใช้โปรแกรมแปลภาษาที่แปลเนี่ยไม่ได้ถูก 100% ไง ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดพลาดกันได้นะจะบอกให้ตัวอย่างพี่คนที่มาปรึกษาคนนึงนะคะเขาก็ให้ดูข้อความที่แชทกับผู้ชายนี่แหละแล้วผู้ชายก็ตัดสินใจไม่ติดต่อเขาเขาก็มีความรู้สึกว่า ผู้ชายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าก็คุยกันดีแล้วนี่ว่าก็รู้แล้วก็บอกว่า มันเกิดปัญหาจากการสื่อสารจากภาษานี่แหละคือเข้าใจเป็นคนละอย่างไงก็เลยทำให้ไม่สามารถจะคุยกันต่อได้เพราะผู้ชายเขาก็ตัดสินใจว่าเขาไปเลือกคนที่คุยรู้เรื่องมากกว่าคนนี้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องภาษาไง ถ้าเราใช้แปล แล้วเราก็จะแปลไปเรื่อยๆแล้วการแปลบางครั้งเราคุยเรื่องโหยสารพัดเรื่องราวมากมายอย่างเงี้ยโปรแกรมที่เราใช้แปลเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาแปลในสิ่งที่เราอยากจะบอกก็เราไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษในระดับที่สื่อสารได้พอประมาณไง เราก็จะเชื่อว่า ไอ้โปรแกรมที่แปลมันแปลให้ถูกส่วนทางฝ่ายชายเหมือนกันเขาก็ไม่เข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วไง พอเขาใช้เว็บใช้แอปแปล มันแปลมาแบบไหนเขาก็ส่งมาแบบนั้นน่ะซึ่งบางทีอ่ะเราอ่านเราก็จะเอ๊ะทำไมเขาว่าเราแบบนี้อย่างเงี้ยซึ่งทางที่เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาว่าแต่โปรแกรมที่เขาใช้แปลมันแปลมาให้แบบนั้นไงใครที่เพิ่งเริ่มหาแล้วอยากให้โอ๊ตช่วยนะคะคุณต้องช่วยตัวเองก่อนคุณเข้าไปสมัครไปเขียนข้อความทั้งหมดเลยนะคุณอยากให้โอ๊ตช่วยดูคุณก็แอดไลน์กลุ่มเข้ามานะคะที่โอ๊ต จัดลิงก์เอาไว้ให้แล้วเนี่ยในช่องนี้ทั้งในวิดีโอก็มีหรือใน about ของช่องก็มีนะคะคุณแอดไลน์กลุ่มเข้ามาแล้วคุณก็เอาข้อความมาปรึกษากันมาดูกันในกลุ่มช่วยๆกันดูนะคะ หรือถ้าคุณมีการพูดคุยกับผู้ชายแล้วเนี่ย คุณก็เอาไปถามที่ไลน์กลุ่มนั่นแหละถ้าคุณไม่อยากที่จะ เปิดเผยข้อมูลของคุณคุณก็เข้าไปในไลน์กลุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแอดส่วนตัวกันแต่เข้าไปเนี่ยก็แนะนำตัวนิดนึงว่าคุณเข้ามาเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาปรึกษาหาสามีฝรั่งหรืออยากจะมาสอบถามพูดคุยทั่วไป หรือสนใจอยากจะเรียนภาษาอังกฤษหรือคุณเข้าไปเพื่ออะไรก็แนะนำนิดนึงแต่ถ้าคุณเข้าไปแล้วไปต่อว่าหรือ มาด่าเราอย่างนี้นะคะ เราก็จะ ไม่เอาคุณไว้ในกลุ่มเหมือนกันนะคะเพราะว่า เราอยากจะคุยกับคนที่ต้องการคุยกับเรา ใครที่ไม่ได้คิดเหมือนเราเราไม่ต้องการนะจ๊ะโอเคไหม <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วคุยกันใหม่นะคะโบเริ่มคันวันนี้มันเหมือนกับมีกลิ่นหญ้าเพราะข้างบ้านเขาตัดหญ้าแล้วโบอะเป็นภูมิแพ้อยู่นะคะโบเริ่มจะมีรู้สึกคันคอด้วยแหละเพราะกลิ่นหญ้ามันลอยมานะคะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ